การดูแลตัวเองที่ถูกต้องมีบทบาทมีความสำคัญต่อผลการรักษาที่ดีในวิธี Relex Smile มาก วันนี้เรามารู้จักวิธีการดูแล Relex Smile อย่างถูกต้องและได้ผลดีกันนะคะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงตุลยาตั้งศิริพัฒน์ค่ะ วันนี้พี่แอมจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าวิธีการดูแลตัวเองหลังการทำ Relex Smile ใช้ยาอย่างไรทำอย่างไร มาพบกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่แอมเลขาหมอตุลยานะคะ วันนี้พี่แอมมาแนะนำนะคะ ว่าหลังทำ Relex Smile อะค่ะ เราต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างนะคะ หลักๆเลยค่ะ ช่วงอาทิตย์แรกนะคะ ที่เราต้องระวังเรื่องของการติดเชื้อนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องระวังไม่ให้เลี่ยงไม่ให้น้ำเหงื่อฝุ่นละอองเข้าตานะคะ จะเห็นว่าเราจะแบบ มีชุดเช็ดตาให้แล้วก็จะงดล้างหน้าประมาณ 7 วันนะคะ แล้วก็มียาแก้อักเสบให้หยอดด้วยนะคะ พอ ครบอาทิตย์เนี่ยเราก็จะให้เริ่มที่จะล้างหน้านะคะสระผมได้ปกติเลยดำรงชีวิตได้เกือบปกติเลยค่ะ แต่ว่าถ้าในแง่ของการดำน้ำว่ายน้ำเนี่ยต้องรอหลัง 1 เดือนค่ะ นะคะ มาต่อด้วยยาที่ใช้นะคะในการทำ Relex Smile มีอะไรบ้างนะคะ หลักๆเนี่ยยาที่ใช้เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่2นะคะ2กลุ่มเนาะคือยาหยอดนะคะ ยาหยอดก็จะเป็นตัววิสลูปแล้วก็ตัว Exopress ตัวนี้นะ นะคะ ส่วนกลุ่มยาทานก็จะมียาแก้ปวดนะคะ แล้วก็ยาคลายเครียดตรงนี้นะคะ ในส่วนของตัวยาแก้ปวดนะคะก็คือก่อนทำเนี่ยก็จะให้ทานอยู่แล้วนะคะ หลังทำกลับบ้านไปเนี่ยถ้ายังมีอาการปวดนะคะ ก็ทานเพิ่มได้เลยนะคะ รวมถึงยาช่วยคลายเครียดตรงนี้ด้วย ถ้ารู้สึกว่านอนไม่หลับต้องครอบตานอนเนี่ยก็สามารถทานเพิ่มด้วยได้เลยนะคะ ส่วนยาหยอดตามี 2 ตัวนะคะ แล้วก็ไม่ยุ่งยากอะไรเลย ในส่วนของตัว Exopress นะคะ เวลาหยอดเนี่ยก็ให้หยอดต่อเนื่องกันนะคะ ประมาณ 10 วันนะคะ หยอดเพียงแค่ 4 เวลานะคะ แล้วก็ในส่วนของตัววิสลูปน้ำตาเทียมนะคะ จะเห็นว่า ลักษณะของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแท่งๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เวลาใช้นะบิดแบบนี้นะคะ หยอดข้างละหยดแล้วก็ปิดกลับไป ยา 2 ตัวนี้หากหยอดชนกันนะคะ ให้หยอดตัวนี้เป็นตัวที่ 1 ห่างกันประมาณ 10 นาที ค่อยตามด้วยตัวน้ำตาเทียมนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่า 1 อาทิตย์แรกเราต้องระวังไม่ให้น้ำเหงื่อฝุ่นละอองเข้าตา ที่นี่เขาก็มีชุดเช็ดหน้าให้ด้วยนะคะ ก็จะมีน้ำเกลือสำลี cotton bud ตรงนี้นะคะ ให้เช็ดเช้าเย็น แต่ไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะเช็ดตายังไง เพราะว่าหลังทำเสร็จอะค่ะ ก็วันรุ่งขึ้นคนไข้ถือถุงยามาเลย เจ้าหน้าที่พยาบาลจะเป็นคนเช็ดตาแล้วก็สอนอธิบายการเช็ดตาและหยอดยาซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็จะมีที่ครอบตาแล้วก็ตัวไมโครปอนี้ให้ด้วยนะคะ จริงๆปกติหลังทำการรักษาสายตาเนี่ยต้องครอบตานอน 7 คืน แต่ว่า Relex Smile อย่างที่ทราบว่ามันค่อนข้างสบาย แผลเล็ก คนไข้หลายท่านอาจจะครอบตานอนแค่ประมาณสัก 3 วันก็ได้นะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือยาที่ให้กลับบ้านไปนะคะ หลังทำ Relex Smile สำหรับในช่วง 1 สัปดาห์แรกค่ะนะคะ จะพบว่าการดูแลตัวเองหลังทำ Relex Smile นั้นเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ หลักๆก็ต้องหมั่นหยอดยาดูแลตัวเองในอาทิตย์แรกค่ะ แล้วก็ 1 เดือนถึงจะทำอะไรได้ทุกอย่างแล้วค่ะใจเย็นๆกับเรื่องของการมองเห็นและสายตานะคะ สายตาเนี่ยจะเริ่มคงที่นะคะ จริงๆจังๆเนี่ยจริงๆเนี่ยวันประมาณสัก day 4 day 5เนี่ยก็เริ่มใช้ชีวิตได้แล้วนะคะ ในแง่ของการใช้สายตาในแง่ของ สายตาเนี่ยเราเริ่มวัดกันจริงๆที่เดือนหนึ่งนะคะ ยังไงพี่แอมฝากไว้นะคะสำหรับในส่วนของการดูแลตัวเองหลังทำ Relex Smile ค่ะ
การดูแลตัวเองหลัง Relex Smile ไม่ยากอะไรเลย หยอดยาให้ถูกต้อง หยอดน้ำตาเทียมให้ดี การใช้สายตาทำได้เลยนะคะ แต่ว่าต้องใช้แบบผ่อนๆนิดนึงนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะดูแลตัวเองให้ดีหลังทำ Relex Smile ได้นะคะ คราวหน้าเรามาพบกับเรื่องราวดีๆ จากดร.ตุลยา Community วันนี้ขอบคุณสถานที่จากท็อปเจริญเลสิกเซ็นเตอร์แล้วพบกัน EP หน้า สวัสดีค่ะ